เป็นอ่อมเนื้อนะคะ แล้วก็จะมีอ่อมหมูนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือทำเป็นอะไรอะคะพี่คะ อ่อมหมู อ๋อ นี่ อันนี้อ่อมหมูนะทุกคนนะ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูพี่เขาผัดกันนะคะ มีพริกลาบด้วยนะคะ ทุกคนนะ โอ้ อันนี้ลาบนะคะ ทุกคนนะ ธรรมดา60พิเศษ100นะ โอ้ น่าทานมาก อันนี้เราต้องผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้งเหรอคะพี่
ครับจนกว่าจะสุกแบบเป็นแบบออกมาแบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ มันจะเป็นแบบนั้นเลย โอ้โห สุดยอดนะ หอมมาก งานนี้นี่ก็มีขนมด้วยนะคะ ทุกคน ขนมเยอะมากค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูมีขนมอะไรบ้างนะ ขยับถ่ายหน่อยนะคะ อันนี้เป็นขนมตาลใช่ไหม แล้วก็มีขนมอันนี้ด้วย โอ้โห ขนมเยอะมาก นี่ อันนี้มีเปียกปูนด้วยนะคะ มีเยอะๆกันเลย แล้วก็สายของเชื่อมนะ โอ้โห อันนี้ขนมตาลนะคะน่าทานมากโอ้โหลูกค้ามาเต็มเลยค่ะทุกคนนี่ นี่ขนมยังไม่หมดรอบนึงนะในนี่เราพาไปดูต่อค่ะมีอะไรอีกนะคะ โอ้ น่าทาน อันนี้เป็นกะละแมใช่ไหมคะพี่
กะละแมกวนโบราณ
อย่างอันนี้พี่ทำอยู่คืออะไรเหรอคะพี่คะ
ขนมต้มขนมต้มปั้นสดค่ะ
ขนมต้มนะ ขนมต้มปั้นสดค่ะ
จ้า
พี่หนูขอความรู้หน่อยขนมเหนือเนี่ยส่วนใหญ่เขากินอะไรกันเหรอคะพี่คะ
ขนมเหนือมันจะเป็นขนมคล้ายๆกับภาคกลางแต่ว่า มีบางอย่างที่มันไม่เหมือนอย่างขนมวงอะค่ะขนมเหนือเขาจะใส่กล้วยน้ำว้าเข้าไปด้วย ในตัวแป้งนะคะกล้วยน้ำว้าแล้วก็งา
อืม
ใช่อันนี้สาลี่อบค่ะ
สาลี่อบนะคะโอ้
ค่ะมีตัวนี้สาลี่กรอบค่ะ
อ๋ออันเดียวกันใช่ไหมคะพี่อันนี้เป็นสาลี่นะ นี่ก็ขนมตาลนะคะ
ขนมตาลเนื้อตาลแท้เลยเจ้า
เนื้อตาลแท้ด้วยนะคะโอ้สุดยอด
งานเหนือนะคะจัดปีละครั้งค่ะอร่อยมากทุกอย่างเลยค่ะอาหารโบราณนำเสนอหลายอย่างเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
นี่ปั้นสดๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนน่าทานมากทำขนมร้อนๆเลยนะ
โอเคทำใหม่ๆเลยค่ะ
ทำใหม่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น feel แบบขนมถ้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นขนมสาลี่นะคะ ทุกคนนะน่าทานมาก
อันนี้
ขนมวง
เจ้าอันนี้เป็นลูกตาลขนมตาล
ขนมตาลและอย่างอันนี้คืออะไรอะคะพี่
อันนี้ขนมหัวแตกเจ้า
ขนมหัวแตก <laughs> อุ้ยหัวแตกทุกคนขนมหัวแตกนะคะ และอันนี้ก็คือขนมวงนะแปลกมากทุกคน น่าทานมากเลย อันนี้คืออะไรอะคะพี่คะ
อันนี้ข้าวเม่า
ข้าวเม่านะโอ้โห ขนมเยอะจริงๆนะพี่นะนี่แล้วก็เมื่อกี้ขนมต้มที่เขาปั้นนะคะ ก็เอาลงมาคลุกกับมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ขนมเยอะมากนะคะ ทุกคนเนี่ยดูสิมีกี่อย่างเนี่ย โอ้เยอะมากขออนุญาตนะคะพี่ โอ้น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้ขนมอะไรเหรอคะพี่คะ โอ้น่าทานมากนะคะ ขออนุญาตอีกทีนะพี่ขนมชื่ออะไรนะพี่
ไข่ปลาแต่
ไข่ปลา
ว่าเราทำจากเนื้อตาลครับ
อ๋อทำจากเนื้อตาลนะ แต่ชื่อว่าไข่ปลาใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
ใช่ครับ เราจะมาคั้นลูกตาลก่อนแล้วก็จะมาตีใส่แป้ง